The singer with the sweetest voice has arrived. La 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 la.
ชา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 ดาอาฮ่าฮ่าอาฮ่าตอแหลสวัสดีครับผม <laughs> ตลกเกินอยู่กันในเกม RoV อีกแล้วนะคะเซิร์งฮีโร่ที่เราจะได้วันนี้ก็คือ EAYA อิสกอยสาวดาวยั่วเพศนะคะ ตัวอ่อยผู้ชายนะคะ ของพวกแอบเบลทั้งหลายหมันไส้เดี๋ยวฉันขอรับบทเป็นปรสิตเกาะผู้บ้านนะคะ วันนี้ดูซิเป็นยังไง ก่อนไปรับชมนะคะ ขอขอบคุณนี่เลย ผู้สนับสนุนใจดีของช่องเราอมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมายการันตีเลยนะคะ คุณภาพด้วยผู้ใช้จริงมากกว่า 100,000 คนเลยเด้อน้องคลิกเลยนะจ๊ะที่ www.cleverpaygame.com เติมเอาวันนี้ชี้เพียงแค่ Open ID คุ้มถึง3ต่อ 1 ส่วนลดจัดเต็มต่อได้รับ Clever Coin คูณ 2 ตลอดเดือนแบบจุกๆ แล้วเราก็นำ Clever Coin เนี่ยไปใช้เป็นส่วนลดครั้งถัดไปได้ด้วยทุกคนสูงสุดถึง 25% เลยอะให้เกินเบอร์มาก 3 ถ้านำโค้ดของฉันไปใส่ตอนชำระเงินได้ส่วนลดเพิ่มอีก เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay มาเริ่มมาเริ่มมาเริ่มค่ะพร้อมแอบบอกผู้ชายเราเข้าจังหวะนี้นะจ๊ะไหนดูซิฝั่งเราและฝั่งมันมีใครบ้างเผยโชว์ออกมาสิอ้าวว้ายตายแล้วอุ้ยจะบอกว่าผู้ชายทั้งหมดในพี่นี่นะคะ เป็นผัวเก่าฉันหมดเลยอะถามว่าทำไมพี่มีผัวเยอะจังขอชี้แจงตามนี้นะคะคนที่หนึ่งจะให้เป็นนักร้อง ส่วนคนที่สองจะเอาไว้หุงข้าว คนที่สามจะเอาไว้เป่าปี ส่วนคนที่สี่จะเอาไว้ตีกลองยาวคนที่ห้าจะให้เป็นโคศกส่วนคนที่หกจะเอาไว้หิ้วกระเป๋า คนที่เจ็ดจะเอาไว้กกนอนกอด ส่วนคนที่แปดตูดปอดจะเอาไว้ทอดไข่ดาว ส่วนมึงไปนอนค่ะ เริ่มเกมมาเราก็ทำตัวเป็นวิญญาณตามติดผัวนักมวยก่อนเลยนะคะ ไหนขอขี่คอหน่อยดิ ไปเลยค่ะที่รักไปจัดการมันเอาให้มันรู้ว่าใครคือของจริง ไม่ใช่ของตายที่ยังหายใจ จังหวะนี้อีแรดโชว์แม่มกมวยไทยไป10หมัดแต่ไม่โดนสักหมัดกูงงมากขอบคุณนะคะ ที่กล้าจะต่อยแต่พอก่อนค่ะคุณพี่ค่ะผัวนักมวยคนนี้ไม่ได้เรื่องเลยนะคะ ไปไหนก็ไปไปเปลี่ยนมาขี่คอผัวดีจานาโตะกันบ้างดีกว่า หวังว่าคงจะไม่ทำให้เจผิดหวังนะนี่ละนี่ละเยียวสู่มันหายตัวแล้วเรามาคิดว่ามันสวยไงความจริงเราไม่สวยนะคะ ต้องติดคุกด้วยซ้ำข้อหาอีสดำดีหายาทำไม่ดีมากขอปรบมือปลอบใจแต่อีคิวเลนฝั่งนั้นมันหึงไงที่ฉันไปขี่คอผู้ชายคนอื่นนางเลยหายตัวมาชงมาเชียงจนมันตุยเย่เลยอะเปลี่ยนมาขี่คอผัวปีศาจดาบคู่บ้างนะคะ เดี๋ยวชีจะน้อยใจเอาเฮ้ยเกิดเป็นคนสวยมันก็เหนื่อยอย่างนี้แหละเนาะต้องแบ่งอะไรผู้ทุกคนอย่างเท่าเทียม เราสองคนมาเด็กกันที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวยืนดูสัตว์ประหลาดสีม่วงร่อยก็ยังดูดีจูจีผู้ชายของฉันที่ไม่ได้อยู่ในคิวมันพยายามแทรกกลางทำลายบรรยากาศเราแต่ก็ไม่สำเร็จรู้ว่าอยากเด็กกับฉันแต่รอก่อนนะคะยังไม่ถึงคิวพวกเธอเลยอะตอนนี้เกิดการต่อยกันแย่งอาญาแล้วค่ะอีคิวเลนพยายามจะเข้ามาล้วงหัวนักมวยของเราแต่ฉันกระโดดขี่คอชีทันแล้วกัดหูจนนางรอดช็อตนี้ต้องขอบคุณฉันนะคะเอาดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้เลยกลับมาสิงร่างผัวปีศาจดาบคู่เหมือนเดิมพอได้กำลังใจจากฉันชีเลยเข้าไปเก็บผัวซามูไรมาได้ ด้วยความที่ได้คิวได้ใจได้โชว์เทปต่อหน้าอาญาชีเลยจะขอเก็บผัวเครื่องช็อตไฟฟ้าอีกคนแต่หารู้ไหมว่ามัน calling melody เรียกพวกมาเต็มเลยอีนาคอตายแล้วฉันจะเหลืออะไรล่ะคะ ไปค่ะไปแก้แค้นเมื่อกี้อีหน้าม่วงมันฆ่าเราครั้งนี้พี่นาคอชีบอกว่าขอเอาคืนผู้ทวงความยุติธรรมให้แก่น้องอาญาที่โดนลากไปลุมในป่าแม้เราจะสมยอมก็เหอะเอียลิสกับอีคิวเรนมาทำไมคะนี่บ้านนะคะไม่ใช่ซ่องออกไปจากบ้านกูเดี๋ยวนี้นี่นะคะดูสเต็ปผัวนาคอสของเราสิก่อนไม่ธรรมดา พี่นาคอสของเรากินม้าเข้าไปนะคะตอนนี้เลยดีดเวอร์โคเวอร์เป็นผีบ้าเข้าบ้านนั้นออกบ้านนี้แบบหน้าด้านๆสุดท้ายก็ไม่ทันระวังโดนไฟฟ้าแสนโวลต์ไปกระจูช็อตตายเอาไงดีวะเราขอกลับไปตายรังที่ผัวนินจาแล้วกันขอขี่คอหน่อยค่ะคุณพี่ค่ะไปไหนอีหน้าม่วงเอาลำโพงปาหน้าไปเลยจบๆเรามาเดินเองบ้างดีกว่าเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราพิการนะคะโอ๊ยอะไรนักหนาเนี่ยทำไมมันขี่คอไม่ได้วะขี่คอหน่อยโว้ย ตายเลยเรื่องนี้สอนให้รู้ว่ามีให้ขี่ก็ขี่ค่ะอย่าสารแหน่เดินเองเหตุความชิบหายเกิดขึ้นตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปฉันเกาะผัวทุกคนแล้วเหลือแค่อีฟอเรนที่ยังไม่ได้เกาะผัวออกสาวงองแงงุงงี้บอกให้มาเกาะชีบ้างอ้าวเกาะก็เกาะวะเกาะปุ๊บเข้าปั๊บเกาะปั๊บเข้าปุ๊บไม่รอใครเลยอีเวนนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันคะมีอาญาเกาะก็ไม่ได้แปลว่ามึงเป็นอมตะนะคะจังหวะนี้โดนไล่เหมือนหมูเหมือนหมาเหมือนวัวเหมือนควายตายห่าปลาดอกก็ไม่โดนโอ้ยกูจะเป็นลมแล้วเนี่ยจะให้โอกาสเธอหนึ่งครั้งรำแบบสวยๆรำแบบยั่วให้ดูหน่อยดิเร็วๆจังหวะนี้แหละรำเลยโอเคจับทำดีมาตลอดพอเปลี่ยนมาขี่คอเกาะผัวออกสาวชิบหายกันทั้งทีมขอกรี๊ดหนึ่งทีได้ปะ หูแตกกันทั่วหน้านะคะวันนี้โอเคค่ะก็จบเรียบร้อยนะคะเราพ่ายแพ้แน่นอนค่ะทุกคนค่ะก่อนไปนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฉันด้วยนะกำลังใจทำคลิปนะคะฝากไว้ให้คิดนะคะวันนี้เนาะผัวดีเป็นสีแก่ตูดแต่ถ้าผัวหน้าบูดเลยเอาตูดไปนั่งตัก <laughs> ล้อเล่นนะคะขำๆตลกๆโอเคขอบคุณบ๊ายบายไปแล้วจุ๊บๆ
กูจะบ้าตายรายวัน